สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมการปลูกเลี้ยงรองเท้านารีแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ หรือเลียนแบบแหล่งที่อยู่อาศัยของเขา แบบในป่าที่เกิดอาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งรองเท้านารีที่ผมจะพามาชมนะครับ ก็จะเป็นรองเท้านารีขาวสตูลนะครับ ซึ่งมีแหล่งกำเนิดทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แหล่งอาศัยของเขาก็จะอยู่ตามภูเขาหินปูนหน้าผาหินนะครับ ผมนำมาปลูกเลี้ยงแบบโดนฝน 100% นะครับ จะไม่มีโรงเรือนกันฝนนะครับ แต่เขาก็สามารถปรับตัวอยู่ได้แบบตามธรรมชาติของเขาโดยไม่เน่านะครับ สามารถอยู่รอดและออกดอกให้เราได้ชื่นชมกันได้ตลอดนะครับ ซึ่งปัจจัยสำคัญนะครับก็คือการปลูกแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แหล่งที่อยู่อาศัยของเขาจะอยู่ตามผาหินนะครับ เราก็ใช้เครื่องปลูกแบบผสมอิฐมอนทุบอิฐแดงทุบแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าอิฐแดงจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นหน้าดินเย็นนะครับ ซึ่งกล้วยไม้รองเท้านารีจะชื่นชอบมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องปลูกที่เย็นจะทำให้เขาเจริญเติบโตแตกรากได้ดีนะครับ และที่สำคัญจะช่วยในเรื่องการระบายน้ำได้ดีมากๆนะครับ เนื่องจากว่ารองเท้านารีขาวสตูลนะครับ ในธรรมชาติของเขาจะอยู่ตามผาหิน ซึ่งมีความชุ่มชื้นเวลาฝนตก แต่ก็ระบายน้ำได้ดีมากๆนะครับ อีกปัจจัยที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือ เฟิร์นหรือพืชที่อาศัยอยู่ร่วมกันในกระถางของรองเท้านารีนะครับ จะสังเกตได้ว่ารองเท้านารี2กระถางนี้นะครับ มีพืชหรือเฟิร์นที่อาศัยอยู่ร่วมกันในกระถางนะครับ กระถางแรกก็จะเป็นเฟิร์นที่ติดมากับกอรองเท้านารีเลยนะครับ ซึ่งเป็นเฟิร์นป่านะครับ ติดมากับกอนี้เลยนะครับ เมื่อนำมาปลูกเลี้ยงได้น้ำและปุ๋ยนะครับทำให้เฟิร์นก็เจริญงอกงามนะครับ ในกระถางนี้ก็จะเป็น พืชตระกูลเทียนนะครับ หรือเรียกว่าเทียนดงพญาเย็นนะครับ จะสังเกตได้ว่าพืชทั้งสองชนิดนะครับ เมื่อเขาอยู่รวมกับรองเท้านารีนะครับ ซึ่งในธรรมชาติเขาก็อยู่รวมกันในพื้นที่เดียวกันอยู่แล้วนะครับ จะช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของรองเท้านารีมากๆนะครับ เช่นเฟิร์นกอนี้นะครับ เมื่อเขามาอาศัยอยู่รวมกับรองเท้านารีที่เราปลูกเลี้ยงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องการดูดซึมความชื้นให้เหมาะสมนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อเราปลูกเลี้ยงและได้ฝนเยอะนะครับ เครื่องปลูกหรือดินปลูกด้านในนะครับ ก็จะชื้นเกินนะครับ แต่หากมีเฟิร์นอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ เฟิร์นก็จะช่วยดูดในเรื่องความชื้นนะครับ ให้เกิดความเหมาะสมในการเจริญเติบโตตามธรรมชาติของเขานะครับ เพราะในธรรมชาติเขาก็อาศัยอยู่ร่วมกันแบบนี้เลยนะครับ กรณีก็จะเป็นเทียนดงพญาเย็นนะครับ ซึ่งเป็นพืชอวบน้ำนะครับ สังเกตรากของเขาก็จะช่วยดูดน้ำดูดความชื้นในกระถางนะครับทำให้ในกระถาง มีความชื้นที่พอเหมาะนะครับ ไม่แฉะจนเกินไปนะครับ ทำให้รองเท้าลีของเราเจริญเติบโตได้ดีและไม่เน่านะครับ เลี้ยงแบบฝน 100% นะครับ ฝนภาคใต้ก็ตกชุกมากๆ แต่ก็ทำให้รองเท้าลีของเราสวยงามไม่เน่าออกดอกให้ชมอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ข้อดีอีกประการนะครับ หากเราเลี้ยงแบบฝนร้อยนะครับ เมื่อฝนตกลงมานะครับ หยดน้ำฝนอาจจะทำลายใบนะครับ ให้ใบของรองเท้าลีเราเกิดความบอบช้ำได้นะครับ แต่หากมีพืชหรือเฟิร์น ที่ขึ้นอยู่เหนือกอรองเท้าลีเราแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องการ รับน้ำฝนนะครับ ลดแรงกระแทกเม็ดฝนที่ตกลงมานะครับ ทำให้เม็ดฝนตกลงมากระแทกโดนใบเฟิร์นจะไม่ลงมาโดน ใบรองเท้าลีเราโดยตรงนะครับทำให้รองเท้าลีของเราไม่เกิดความบอบช้ำนะครับ ใบก็จะสวยงามเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถชื่นชมเขาได้ทั้งเฟิร์นและใบของรองเท้านารีนะครับ มีความเสีย เขียวนะครับ ลวดลายก็สวยงามมากๆนะครับ ต้นดงพญาเย็นก็ให้ดอกสวยงามนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นการอยู่ร่วมกันแบบเกื้อกูลกันนะครับ ทั้งช่วยในเรื่องการควบคุมความชื้นและ ช่วยรับ เม็ดฝนที่จะตกลงมากระแทกโดนรองเท้านารีของเรานะครับ ทำให้รองเท้านารีของเราเจริญเติบโตสวยงามและลดการเน่าไปได้เยอะมากๆนะครับ อีกทั้งก็เป็นการปลูกแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ สายธรรมชาติปลูกแบบเลียนแบบธรรมชาติ อยากให้ลองแนะนำปลูกแบบนี้นะครับ ก็จะได้ชื่นชมความสวยงามแบบใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดเลยนะครับ สวยงามทั้งรองเท้านารีและเฟิร์นหรือพืช ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ เขาก็ออกดอกแต่กอมาสวยงามนะครับ แค่ใบของเฟิร์นก็สวยนะครับ ด้านในก็จะเป็นรองเท้ารีของเรานะครับ ซึ่งเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เฟิร์นเนี่ยเป็นเฟิร์นที่ติดมากับดิน ที่ติดมากับกล้วยไม้เลยนะครับ หน่อที่เขาแตกออกมาก็สวยงามนะครับ จะไม่เกิดความบอบช้ำเลยนะครับ เนื่องจากว่า เฟิร์นช่วยรับเม็ดน้ำฝนไว้ได้เยอะมากเลยครับ สวยงามนะครับ เครื่องปลูกก็จะเป็นอิฐมอญทุบนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ารองเท้าลีขาวสตูลในธรรมชาติเขาก็อยู่ตามผาหินนะครับ จะอยู่ในที่โปร่งๆชุ่มชื้น แต่พอเหมาะนะครับ จะไม่ได้ต้องการเครื่องปลูกที่ชื้นแฉะนะครับ สวยงามนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การปลูกรองเท้านารีแบบเลียนแบบธรรมชาติให้อยู่กับพืชในพื้นที่เดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ